แม็คควีน เฮ้ย เดี๋ยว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 ไอ้นี่มันเพื่อนแม็คควีนนี่ไอ้ที่มันเป็นรถเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยจำเสียงได้เลยอย่างนั้นเลยเนอะ
แล้วเราจะติดต่อมัน
เวรกรรมฉันแห้วเด็กซะแล้วเนอะ
เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameนะครับวันนี้ทุกท่านก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแล้วนะครับรายการนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกจากพิกัดที่ท่านผู้ชมให้กันมานะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยมีพิกัดอะไรที่น่าสนใจเนี่ยสามารถก๊อปพิกัดมาให้ผมได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดท่านผู้ชมก๊อปพิกัดไม่เป็นเนี่ยก็สามารถก๊อปทางลิงก์นะครับเรามาแปะใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับก็มาแปะใต้คลิปนี้เลยครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ต่อท้ายไว้ด้วยว่าจะพาไปดูอะไรพิกัดรอบโลก อี พี สองร้อยเก้านะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ท่านผู้ชมจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับมาดูกันที่พิกัดแรกกันเลยดีกว่านะครับพิกัดแรกครับจะคุณ โพเอเฟตกัน ที เอช Channel นะครับไม่รู้ออกเสียงถูกเปล่าอ่านยากมากๆเลยนะครับบอกว่าพี่ครับมันสวยมากครับให้พิกัดมานะครับให้ได้พิกัดรถตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็กพิกัดที่ชอบแฮชแท็กมะละไก่แฮชแท็กครั้งแรกนะครับแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่นะครับเราไปดูกันบอกว่ามันสวยมากนะครับไม่ได้ดูอะไรสวยๆงามๆมานานแล้วนะครับเอาพิกัดแบบนี้มาบ้างนะครับตรงนี้เหรอน่าจะหมายถึงข้างๆนี้ใช่ไหมเดี๋ยวดูสิอุ้ยน่ากลัวคนลุกเลยคนใช่ไหมคนแหละแล้วมายืนทำอะไรตรงนั้นอ่ะโอ้ เออก็ก็ก็ดูสวยดีนะแต่ว่าภาพมันไม่ค่อยชัดนะครับตกใจเอาคนคนแล้วก็มีแล้วก็มีเปิดภาพมาแรกเจออดีตกใจหน้าซุกเข้าไปในต้นไม้โถเออตกใจหมดคนคนนะครับสวยน่าจะหมายถึงแถวๆนี้นะครับใช่ไหมบ่อนี้แม่น้ำนี้อะไรเงี้ยเหรอ ไหนดูสิ เออมันก็สวยจริงนะท่านผู้ชมดูดิ เป็นภาพแบบเป็นโปสเตอร์ได้เลยนี่ครับ เป็นริมน้ำแห่งหนึ่งนะ น่าจะแม่น้ำนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ที่นี่นะครับตั้งอยู่ที่ แคนาดานะครับ อยู่ในแคนาดานะเออนี่ น่าจะหมายถึงตรงนี้แหละนะสวยครับสวยจริง โอเคนะผู้ชมประมาณนี้ฮะเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับ พิกัดต่อมานะครับจากคุณไททานิกนะครับบอกว่าพี่ครับพาไปดูหน่อยครับมันเป็นเกาะรูปหัวใจทะเลสาบรูปหัวใจในสุโขทัยครับแฮชแท็กพิกัดรถตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็กประเทศไทยแฮชแท็กครั้งที่ห้าแล้วครับแล้วก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่ครับไปดูกันเลยทะเลสาบรูปหัวใจนะครับโอ้นี่เป็นรูปหัวใจจริงด้วยนะครับโอ้ซูมออกมาก็ยังเป็นรูปหัวใจแฮะที่นี่อยู่ที่สุโขทัยนะครับว้าวน่าจะเป็นจุดท่องเที่ยวแล้วแหละใครที่อยู่แถวนี้คงจะรู้จักที่นี่เป็นอย่างดีเลยนะครับโอ้ street view อะไรด้วยดูดิด้านล่างเป็นยังไงบรรยากาศด้านล่างเป็นยังไงโอ้เป็นลานกว้างเลยฮะทำเป็นสวนสาธารณะนะครับแล้วก็มีอาศาลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าตรงนี้คือศาลอะไรนะครับคนสุโขทัยก็ใครรู้มาบอกได้นะครับว่าศาลตรงกลางคือศาลอะไรเนอะนี่ครับผู้ชมเป็นเกาะอ่า ที่อยู่แบบกลางบึงน้ำอ่ะกว้างเหมือนกันนะยังเป็นเป็นบึงน้ำรูปหัวใจอ่ะกว้างเหมือนกันนะท่านผู้ชมแล้วก็มีสวนสาธารณะเอาไว้วิ่งเอาไว้ในแบบนี้นะครับเขาสามารถวิ่งรอบได้ก็มาจากตรงนี้ได้นะครับนี่ โอ้น่าสนใจนะครับเป็นถนนที่เข้ามายังที่นี่ได้นะดูสิเนี่ยท่านผู้ชมเออถนนก็กว้างเหมือนกันนะกว่าจะเข้ามาที่นี่ได้อะโอ้เป็นแลนด์มาร์คที่น่าสนใจมากฮะนี่ยังสร้างไม่เสร็จใช่ไหมเนี่ยน่าจะกำลังสร้างอยู่นะครับเราดูสิสองพันสิบเก้าเป็นอย่างนี้สองพันอ่ะที่มันเหมือนจะเสร็จแล้วนี่ทำไมเขาทุบทิ้งเหรอเนี่ยใกล้เคียงแล้วนะแล้วก็สองพันสิบเก้ามันดูพังๆแฮะเนี่ยเสาเสาพังเขาน่าจะรื้อทำอะไรใหม่หรือเปล่าเลยครับไม่แน่ใจว่าสองพันยี่สิบสองนี้เขาทำเสร็จหรือยังนะอืมน่าสนใจนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเราไปดูที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่าครับพิกัดต่อมาจากคุณมิสเตอร์โทโบนครับบอกว่าพี่ครับพี่ต้องรอบๆดูดีๆมีอ่าปริศนากลางหุบเขาให้พิกัดมานะครับให้ได้พิกัดรถตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็กพิกัดที่ชอบนะครับแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปดูกันเลยมันคืออะไรหรอ ปริศนากลางหุบเขาเหรอ ดูรอบๆเหรอ เฮ้ยนะอะไรวะดูท่านผู้ชมมันมีกลมๆนะฮะเฮ้ย Street View ได้ด้วย ไหนดูสิมีคนสองคนนะครับ เฮ้ยมันคืออะไรอะสถูปเหรอเขาเรียกอะไรอะ กระท่อมที่อยู่เหรอทำไมไม่อยู่เนี้ย แล้วก็อยู่แบบ บนหุบเขาอะจะมีบนหุบเขาแบบอันกว้างไกลมันจะมีอะไรแบบนี้อยู่ที่มันแปลกมากเลยนะครับ แต่ก็จะเป็นสถานจริงเพราะรอบๆก็ไม่มีนะเนี่ย เนินคงเนินเขาปกติถ้าเกิดมันมีอะไรแบบนี้นะไม่ควรจะมีเยอะๆมีตามเป็นหมู่บ้านอะไรเงี้ยแต่มีอันเดียว แปลกมากเลยนะครับ แล้วก็มี Street View อยู่แค่ นี้ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรอาจจะเป็นสิ่งลึกลับอะไรที่มันนี้ก็ได้นะครับนี่เขาก็เดินทางปีนเขาเกิดขึ้นมานะครับเพื่อจะมาดู เจ้าสิ่งนี้นะครับไม่รู้ว่ามีทางขึ้นหรือเปล่าหรือว่าต้องปีนขึ้นมาเนี่ยมีร่องรอยการอยู่อาศัยนะครับใครนะมาอยู่ท่ามกลางหุบเขาอะไรแบบนี้นะครับน่าสนใจมากที่นี่อยู่สหรัฐอเมริกานะครับอยู่ท่ามกลางตรงนี้เลยสายน้ำ ที่ไหลลงมานะครับเออแปลกมากครับตรงนี้จะเป็นแถวแก่งแคนยอนแหละนะครับดูจากสภาพแวดล้อม การกัดเซาะนะครับแล้วก็มีอะไรแปลกๆอยู่ตรงนี้หนึ่งอันเออก็แปลกอยู่นะครับน่าสนใจโอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่าเลยครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณตาขาวแมนนะครับบอกว่า พี่ครับผมเจอรถในเรื่องแม็กควีนครับแล้วก็ให้พิกัดมานะครับถ้าไม่ได้ก็ชื่อรถ Car on the Road อ๋อเรื่องนี้แฮชแท็กพิกัดรอบโลกแฮชแท็กอย่าออกช่องแม็กควีนนะครับผมดูบ่อยดูหลายภาคเลยนะท่านผู้ชมไอ้ที่มันเป็นรถสีแดงๆแล้วมันมีชีวิตแข่งในสนามอ่ะใครเคยดูมั่งนี่นะครับบอกว่าตรงนี้มีแม็กควีนอยู่อืมไหนวะแม็กควีน เฮ้ย เดี๋ยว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 ไอ้นี่มันเพื่อนแม็กควีนนี่ไอ้ที่มันเป็นรถเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยจำเสียงได้เลยอย่างนั้นเลยเนอะ
แล้วเราจะติดต่อมา
เวรกรรมฉันแห้วเด็ดซะแล้วเนอะ เฮ้ยใช่เลย ฉันเองก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเนอะ
ไม่ไม่ไม่ฉัน
ฉันเป็นรถน่ะเนอะจะพูดคำว่าเนอะ เข้าไปได้ไหมเข้าไปไม่ได้หรอ อื น่าสนใจน่าสนใจนี่นี่นี่อืม <laughs> ตัวละครนี้ผมชอบมากเลยโคตรตลกอ่ะ มันในนี้นะทำอะไรมันเคยไปเป็นสายลุงสายลับด้วยนะใครที่ดูนะครับ เฮ้ย ฉันเป็นรถเข็นรถนะเนอะ <laughs> มีรถดับเพลิงเลยมีตุ๊กตาด้วยผู้ชม <laughs> ตัวคันนี้มันชื่ออะไรวะน่าสงสัยอ่ะนี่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  เมเทอร์อ๋อตัวนี้ชื่อเมเทอร์ เนี่ยไอตัวนี้นะครับชื่อเมเทอร์นะครับ โอ้เลเนอร์ <laughs> ก็น่ารักแล้วไม่มีแม็กควีนเหรอ แม็กควีนอยู่ไหนอยู่ข้างไหนเปล่า มีแม็กควีนปะไม่มีเหรอ ว้านึกว่าจะมีแม็กควีน มีเพื่อนแม็กควีนแทน <laughs> ฉันมาอยู่ตรงนี้เลยเนอะ <laughs> ดูสีเราหาได้เพื่อเจออุ๊ยผมบ้ามาที่ไหนวะเนี่ย อ่ะท่านผู้ชมฮะมันมันแตกต่างจากเดิมเยอะเลยอ่ะพออยู่ด้านบน อ่ะ ที่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่ด้านบนฮะของร้านนี้โอ้หิมะฮะหิมะเกาะ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับน่าสนใจมากๆเลยอ่ะ ผมพยายามตามหาแม็กควีนอยู่ไม่มีใช่ไหม โอเคเฮ้ยเขามีข้างหลังเขามีรถอะไรอย่างงี้นะ เนี่ยมีปั๊มน้ำมงปั๊มน้ำมันอะไรแบบนี้นะครับพยายามหาแม็กควีนเอ้ยนี่ไงแม็กควีนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรไงแม็กควีนแบบว่าดูไม่เป็นแม็กควีนเลยดูพังผุพังพังอาจจะพังไปแล้วก็ได้เลยครับซึ่งเพื่อนแม็กควีนเนี่ยมันทำง่ายเพราะว่ามันเป็นมันรถพังๆอะทำง่ายฮะ แต่ <laughs> รถแม็กควีนมันเนียบไง นี่นี่โอ้โหดูแม็กควีนจีนแดงมากๆ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับ พิกัดสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นพิกัดที่ผมหามาเองนะครับเนื่องจากหาพิกัดที่ใช้งานได้ไม่ครบนะครับช่วงนี้ก็พิกัดขาดแคลนมากๆนะครับก็อาจจะต้องมีผมหาพิกัดมาแทรกบ้างนะครับพิกัดนี้นะครับเป็นพิกัดทาสแมวฮะมีคนกำลังนอนเล่นกับแมวอยู่ เราจบดูเขานอนเล่นกับแมว <laughs> นอนแบบจริงจังเลยนั่งเล่นก็ได้มั้งแต่ไม่นั่งฮะ ใช้นอนเอาฮะนี่คือพิกัดที่ผมหามานะครับ สุดยอดไปเลยนะครับสำหรับทาสแมวเอาแล้วท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครชื่นชอบรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมเนี่ยสามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับและถ้าเกิดใครมีพิกัดอะไรที่น่าสนใจเนี่ยรบกวนหามาแล้วก็มาโพสต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับมีคุณมีโอกาสได้ออกคลิปเยอะมากเพราะว่าตอนนี้พิกัดเราไม่เพียงพอที่จะใช้งานในสัปดาห์ต่อๆไปมากๆเลยนะครับพอเป็นพิกัดที่ค่อนข้างน่าสนใจเนี่ยได้ออกแน่นอนนะครับพิกัดที่น่าสนใจและไม่ซ้ำเนี่ยได้ออกแน่นอนนะครับโอเควันนี้ไปแล้วนะครับใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์ในช่องของเรานะครับก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเราจะมีคอนเทนต์ประมาณนี้ให้ดูในทุกสัปดาห์เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย